สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC นี่ พี่ก็ได้เก็บเห็ดมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่ดูเห็ดของเราค่ะ FC โอ้โห ใครจะเชื่อมั่งนี่ ว่าพี่จะหมานขนาดนี้ค่ะนี่ นี่ พี่คิดว่ามันเป็นเห็ดกินได้ค่ะ FC นี่ค่ะ อันนี้ก็คิดว่ากินได้นะ นี่ จริงไหม นี่ อันนี้ก็กินได้ค่ะ นะ อันนี้ก็กินได้นี่ กินได้หมดเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ พี่คิดว่าเป็นเห็ดที่กินได้ค่ะ นี่ นี่ ให้ FC คนไหนที่ดูคลิปพี่นะคะ และคุณเคยเก็บเห็ดแบบนี้นะคะ ช่วยบอกพี่หน่อยนะคะว่า นี่ ไอเนี่ย มันเป็นเห็ดอะไรคะนี่ นี่ค่ะ พี่ก็เก็บมาไว้ก่อนเลยวะ พอเห็นว่ามันเป็นเหมือนเห็ดผึ้งค่ะทุกคน พี่ก็เลยเก็บมาเลยค่ะทุกคน เนี่ยมันคือเห็ดอะไรนี่ใหญ่ๆ อย่างเงี้ย โอ้โห สุดยอดมากเลยอะ เนี่ย เห็นไหม ขาใหญ่ๆ อย่างนี้มันเป็นเห็ดอะไรคะ FC นี่ ช่วยคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะคะ พี่ไปเจอฝูงหนึ่งเลยอะค่ะ นี่ และมันก็มีแก่ๆ ด้วยนะคะทุกคน มันมีเห็ดแก่เยอะแยะเลยนะคะ เห็ดแก่เยอะมากค่ะ FC และพี่ก็เอามานี่ พี่เอามาหน่อยเดียวค่ะนี่ พี่เอามานี่ที่เรารู้จักเนาะ เห็ดเกาลัดเนาะทุกคน นี่ หรือว่าเห็ดผึ้งหวานเนาะ นี่พี่เห็นว่ามันดีๆ อยู่ พี่ก็เลยเอามาจะมาเพาะค่ะ พี่เอามาสามตัวค่ะนี่ พี่เอามาสามดอกค่ะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็ไม่ถึงขนาดแก่หรอก แต่ว่ามันไม่สวยค่ะนี่ นี่ พี่ก็เลยเอามาทิ้งไว้ตรงใต้กับต้นในนี้ของพี่ค่ะทุกคน นี่ ต้นในคริสต์มาสของพี่นะ แต่ไอเห็ดพวกนี้นี่ มันคือเห็ดอะไรกันแน่คะ FC เนี่ย มันคือเห็ดอะไรกันแน่คะนี่ นี่ นี่ โอ้โห สุดยอดมากเลย แล้วก็ขาใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยอะ่ะ นี่ แต่พี่ก็ไปสายเลยเนาะ พี่ไป 4 โมง 3 โมงกว่าแล้ว 4 โมงพี่ก็กลับเนาะ เพราะว่ามันเดินคนเดียวเนาะ มันก็อย่างว่าเนาะ โอ้โห เห็ดพวกนี้มันกำลังขึ้นค่ะทุกคนนี่ มันกำลังขึ้นค่ะ FC และเจอดอกหนึ่งนะ โอ้โห สุดยอดเลยนะ่ะ นี่ นี่ค่ะ <laughs> พี่ก็เก็บมาไว้ก่อนแหละ แล้วก็มาถาม FC ดูว่ามันเป็นเห็ดอะไรกันแน่นะทุกคน พี่ยังไม่ได้เอาเข้าบ้านนะคะ พี่เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ FC และเอามาถ่ายรูปก่อนเนาะ เดี๋ยวไอ้เจ้าพ่อเห็นเจ้าพ่อก็จะตกใจว่ามันเป็นเห็ดอะไรนะคะทุกคน โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย